ค่ะ วันนี้จะแกงหวายนะคะ นี่หวายตัดเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็แกงใส่เห็ด เห็ดปวกดำ เห็ดฟาง ผักอีตู่ ลูกโดด แล้วก็ฟักทองค่ะ แกงด้วยกันค่ะ นี่ อันดับแรกเราก็เอายานางตั้งไฟ น้ำยานางตั้งไฟ แล้วก็ใส่อันนี้ไปเลย ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงไปเลย ใส่แจ่วก่อน ตำแจ่วใส่นี่ ใบยานางใส่ข้าวเบือด้วยนะนั่น ใส่ข้าวเบือลงไปแล้ว ใส่ข้าวเบือลงไป ข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือ ไม่ใช่ข้าวเบื่อนะ ข้าวเบือ ข้าวเบือลงไปแล้วเราก็ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก็ใส่หวายลงไป แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลาร้าลงไปเลย ล้างไปเลย ชิมดู โอ้ย ชิมดู ไม่พอ เราก็ใส่ไปอีก เดี๋ยวใส่ปลาร้าตอนๆ ด้วยค่ะ มันจะได้นัวๆ นี่ เอาน้ำร้อนลวก ปลาร้าตอน มันจะนัว ลวกไว้ก่อน แล้วค่อยเทใส่ ให้ใส่หวายลงไปดีกว่า ใส่หวายลงไปก่อนได้ นี่ใส่หวายลงไป ใส่หวายตอนน้ำเดือดเดือด จะได้ไม่ขมมาก และสีก็สวย วิธีปอกหวายก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำ ใส่เกลือลงไปด้วยหน่อยนึง นี่ แล้วก็มาขลนคน ให้เขาเข้มๆ แกงหวายค่ะแกงหวาย หรือแกงอ่อมหวาย ใส่น้ำเยอะไปเปล่า นี่น้ำปลาร้านี่ จะได้ เข้มข้นนะ ใส่น้ำปลาร้าขวดแล้วนะ กลัวไม่เข้มข้นมาใส่น้ำปลาร้านี้อีกนะ มันต้องนัวๆนะแกงหวาย มันจะอร่อยใช่ไหม น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลย นี่ พอกัน เดี๋ยวมันจี้เค็ม ใส่บักอึไป ใส่บักอึ บักฟักทองไป ชิ้นใหญ่ๆนะมันจะได้ไม่เละ ชิ้นเล็กมันเละ ทำชิ้นใหญ่ รนอีก รนบ่อยๆ ข้าวเบื่อจะได้ไม่ติดก้นหม้อ <laughs> ถ้าข้าวเบื่อสุกแล้วมันก็ไม่ติดนะ เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างละ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ให้ ฟักทองเริ่มจะสุกแล้วค่อยใส่เห็ด ลงไป ได้ที่แล้ว น้ำข้นมากเลย ใส่เห็ดเข้าไปเลย เดี๋ยวน้ำเห็ดก็จะออกนิดนึงพอดีแหละ ใส่เห็ดเข้าไปค่ะ เห็ดฟาง เห็ดฟางกับเห็ดปวก โอ้ ข้น เข้มข้นมากเลย เข้มมาก ข้นมากเลยอ่ะ ป๊าด น่ากินไหม แกงเห็ดปวกใส่หวาย แกงเห็ดปวกกับเห็ดฟางใส่หวาย น่ากินไหม เข้มข้นเนาะ เข้มข้นมาก เห็ดยังใส่ไม่หมดนะ นี่ ใส่หมดไปเลย นี่เป็นไง โอ้ นี่ เดี๋ยวตอนจบเราก็ใส่ผักอีตู่นะคะ นี่ ผักอีตู่กับลูกโดดเตรียมไว้เนี่ย นี่ ตอนนี้ ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย นี่ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้ว อร่อยแล้ว แกงหวายเห็ดปวก เห็ดฟาง